นี้แหละค่ะ และเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันที่ได้จากเบคอนเนี่ยไปใช้ผัดพาสต้าทีหลัง
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนทำ
ใช่ค่ะ
เพจบน Facebook แบบง่ายๆนะครับ
พอผัดดีแล้วให้ปิดไฟนะคะ
อ่าจะมีตัว
แล้วพักเอาไว้ก่อนจนกว่าพาสต้าจะสุก
ใน ตัวเลือกนะครับจะมีตัวแปลโปรไฟล์เป็นเพจ
นะคะประมาณนี้ ส่วนพาสต้าเนี่ยก็ได้ที่หนึ่งนาทีก่อนเวลาพอดีเลยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนะครับ
จังหวะพอดีเลย พอถึงเวลาแบบนี้แล้ว ก็
เสร็จแล้วเราก็
ค่ะ
เข้าไปที่แปลงโปรไฟล์
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ
ขั้นตอนที่สองก็เลื่อนมาครับ
แต่ว่าถึงเราจะบอกว่าให้ต้มแอสพารากัสหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาไปผัดกับซอสหลังจากต้มอีกอยู่ดีนั่นแหละค่ะ
จะมีตัวสร้างเพจ บน Facebook
ต้องเอาไปผัด
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ที่วงไว้นะครับ
ก็ต้องให้พอพาสต้าจะได้ที่ก็พอแล้วนะคะ
แล้วก็เริ่มต้นได้เลยครับ
ไม่ต้องถึงหนึ่งนาทีก็ได้เพราะเราต้องไปผัดอีก
สีดูสดใส
เริ่มต้นเสร็จแล้วปุ๊บก็จะปรากฏ
พอต้มได้แบบนี้แล้วนะคะ
รอประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที
ให้เราเทน้ำออก
พอเสร็จแล้วปุ๊บ
นะคะ ระวังนะคะร้อน
ตัวโปรไฟล์ของ Facebook
เนี่ยค่ะเทน้ำออกก่อนนะคะ
ก็จะปรากฏขึ้นบนหน้าเพจ
ให้เทน้ำออกแบบนี้
จะมีที่ผมวงกลมไว้จะมีปุ่มให้ใส่ลิงก์ต่างๆ
ค่ะ แล้วก็นำมาใส่ในกระทะเบคอนแบบนี้
หรือว่าร้าน ร้านค้าหรือว่าปุ่ม ต่างๆนะครับ
จากนั้น
เป็นลิงก์เอาไปใส่ไว้นะครับ
เราก็จะใส่
ตรงนี้
ครีมซอส
ข้ามมาตรงนี้เลยครับตรงนี้สำคัญสุดครับตรงนี้
ตามลงไปที่เราผสมไว้เมื่อกี้ครีมซอสนะคะ
ตรงนี้
ค่ะ
อ่า Facebook เรา
ใช่ใช่ค่ะ
มีการยอดกดไลค์มา ใช้มานานแค่ไหน
ใช้ชีส
ก็จะปรากฏขึ้นยอดไลค์ครับ
ขูดนะคะ
อย่างนี้อย่างอย่างนี้อ่า อย่างตัวนี้คือผม
ค่ะตามด้วยเกลือเล็กน้อย
เพิ่ง เพิ่งไม่ค่อยได้ใช้ครับ เป็นเฟซสำรอง
ค่ะ อ่าแล้วก็
ก็จะมาทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ
พริกไทยดำ
ตัวนี้ปุ๊บเสร็จแล้วเข้าไปที่
ใส่เฉพาะพริกไทยเยอะๆใส่เยอะได้แล้วก็ให้จุดไฟ
อ่าตรง
คนแล้วก็เข้าด้วยกันเร็วๆแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวย้อนกลับไป ตรงตรง เป็นรูปวงกลมสีแดงนะครับ
ค่ะ
ตรงรูป
ใช่ค่ะค่ะทำแบบนี้แล้วทุกอย่างจะเข้ากันค่ะทั้งชีสที่เราขูดเอาไว้กับซอสด้วยนะคะ
เสร็จแล้วปุ๊บก็จะเข้ามาหน้านี้ครับ
เห็นไหมคะหอมไหมคะหอมไหม
ชีสลอย
นี่ครับ
อืมเพราะว่าได้ที่แล้วไงคะ ค่ะ
เพิ่มเพื่อน
นั่นสิคะตอนนี้ซอสจะยังอยู่ด้านล่างนะคะ
ตัวหน้าเพิ่มเพื่อนนี่จะเพิ่มเพื่อนทั้งหมด ที่มีอยู่ใน Facebook
แต่ว่าเวลาทานซอสจะตักขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นอย่าผัดจนซอสหายไปหมดให้เหลือไว้สักหน่อยหนึ่งนะคะ
ถ้าคุณมีสี่พันห้าพันยอดไลค์ก็จะมา ในวินาทีเดียวครับ ตอนนี้ผมมีเพื่อนแค่พันอ่าตอนพันกว่าคน
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันมาแค่
ใช่ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ คนนะครับแป๊บเดียวแต่ว่ามันต้องเข้าเบราว์เซอร์
ถูกแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ